สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำพระธาตุประจำปีเกิดอีกหนึ่งปีนะครับ นั่นก็คือพระธาตุลำปางหลวงครับ เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีฉลูหรือว่าปีวัวนั่นเองนะครับ อยู่ที่จังหวัดลำปาง พระธาตุลำปางหลวงไม่ได้อยู่ในตัวเมืองลำปางครับ ห่างออกมาประมาณ ยี่สิบ กิโล โดยในส่วนของพระธาตุลำปางหลวงเองเนี่ยจะมีไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือพระธาตุกลับหัวครับ เกิดจากการหักเหของแสงผ่านรูขนาดเล็กนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถหาชมได้ในพระอุโบสถที่อยู่ด้านข้างพระธาตุ และมีอีกที่หนึ่งครับก็คือ บริเวณหอไตรทางด้านหลังนะครับ ซึ่งซึ่งหอไตรเนี่ย จะให้แต่ผู้ชายขึ้นไป ดูเท่านั้นนะครับ ผู้หญิงห้ามขึ้น แต่ถ้าในอุโบสถด้านข้างเนี่ยสามารถดูได้ทั้งชายและหญิงครับ ยังไงถ้าใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดลำปางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกิดปีฉลูเองก็ดี หรือว่าคนที่เกิดปีอื่นๆเองก็ดีนะครับ ขอแนะนำครับให้ไปสักการะที่พระธาตุลำปางหลวงเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต แล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ ถือว่าเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำปาง สวยงามครับ เหมาะแก่การเยี่ยมชม ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม